ขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพ ผู้มาถวาย ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะพระคุณเจ้าในเช้าวันนี้ครับ เราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ช่วงนี้กำลังเร่งเอกสาร ครับต้องขออภัยคณะผู้ปฏิบัติธรรม รอบนี้มาไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะ ตอนนี้หลายทางก็หลายเร่งเร่ง ทั้ง เอกสารรับรองการขอวีซ่า คณะที่จะเดินทางมาจากประเทศอินเดียด้วย แล้วก็เอกสารดำเนินการในส่วนของการขอตั้งวัดด้วย ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งโทรมาเร่ง แล้วก็ เอกสารในส่วนของการ ทำการเรียนการสอนด้วย ครับ หลายๆเอกสารพร้อมๆกัน แต่ขณะเดียวกันท่านทั้งหลาย ที่กำลังประพฤติปฏิบัติธรรมก็ พยายาม ขณะที่รู้สึกตัวเอง ลืมตาขึ้นมาในชีวิตประจำวันก็ให้รู้สึกตัวเอง ขณะที่เราหลับตาก็ให้รู้สึกตัวเอง หัวใจของการปฏิบัติสมาธิภาวนาจะสายไหนก็ตาม พิธีการใดก็ตามเทคนิคของครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตาม ถ้าขาดหลักการเดียวคือความรู้สึกตัว ถือว่าผิดหมดเลย สังเกตพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้พวกเรา ทำอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออกก็เพื่อให้พวกเรารู้สึกตัวอยู่ในขณะนั้น ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่มหาศรีสยดอ ให้ดูการเคลื่อนของกาย ดูการกระเพื่อมของจิต ดูการเคลื่อนของจิต แล้วให้บริกรรมคำว่าหนอ รู้หนอเห็นหนอ สัมผัสหนอ รู้สึกหนอ ขณะที่หนอนั้นก็ให้รู้สึกตัว แม้แต่ขณะที่เราทำการบริกรรม นึกพุทโธอยู่ก็ให้รู้สึกตัวว่าพุทโธ หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจ พยายามที่จะบริกรรมแล้วจะทำให้ตัวเองหายไปเลยนะ พุทโธ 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 แล้วให้มันปิ้งไปเลยเนี่ย อันนั้นมัน ผิดทางไปหน่อยนึง ถ้าเรา บริกรรมอยู่ ขณะที่เราลืมตาอยู่ เรารู้สึกตัวอยู่ แต่ขณะที่เราหลับตาลง อายตนะทั้งหลายมันหายไปแล้ว หูก็ไม่สนใจ จมูกก็ไม่สนใจ หูตาจมูกลิ้นกายไม่สนใจสักอย่างเดียว สนใจอยู่แต่เพียงใจดวงเดียวที่อยู่กับฐานวางจิต ให้รู้อยู่ในฐานและการบริกรรมไปพร้อมๆไปพร้อมๆกัน ตัดอายตนะทั้งหลายออกหมด ตัดความรู้สึกทางหู ความรู้สึกทางตาโดยการหลับตา ความรู้สึกดมดมกลิ่นด้วยการได้กลิ่นเนี่ยลิ้นลิ้มรสสัมผัสกายจับต้องใจคิด ให้อยู่เฉพาะกาย ให้รู้สึกที่กาย แล้วก็ให้รู้สึกที่ใจคือคำบริกรรมสองอย่างไปพร้อมๆกัน ขณะที่รู้สึกอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปภาวะพะวงกับอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หรือไม่ต้องไปเสียดายในอดีตว่าเอ้เราเคยทำมาแล้วทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้อีก ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นอีก ก็ไม่ต้องกังวล ยังยืนยันอยู่ว่าอดีตก็เป็นธรรมเมา อนาคตก็เป็นธรรมเมา ปัจจุบันนี้เป็นธรรมะ ให้รู้อยู่ในปัจจุบันขณะแม้มันจะจิตเรากำลังนึกพุทโธอยู่ บริกรรมอยู่กับพุทโธก็ให้รู้ทุกขณะที่พุทโธนั่นแหละ เอาความรู้สึกไปจับอยู่กับคำบริกรรม อย่าเอาคำบริกรรมมากล่อมใจตัวเองจนหลับไปนะ ต่างกันนะ ขณะที่เรารู้สึกตัวอยู่ ในขณะที่เราบริกรรม สติเกิดพร้อมบริบูรณ์ แต่ขณะที่เราหลงไปกับคำบริกรรมเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากการสะกดจิตตัวเองเลย ดังนั้นไม่ต้องไปเร่งคำบริกรรม ให้มันรีบมันเร่งไปจนถึงขั้นว่าเราหายไปเลย อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้อะไรเลย เพราะเราไม่รู้สึกตัว หลวงพ่อท่านใช้คำว่าจิตมันหด จิตมันหด ท่านอาจารย์บางท่านมาปฏิบัติแล้วบอกว่าเนี่ย ไอ้จิตที่มันเคยบริกรรมแล้วนิ่งไป ตอนนี้มันไม่นิ่ง ไม่นิ่งเพราะอะไร เพราะจิตที่เข้าไปสัมผัสกับความรู้สึกสงบนิ่งอยู่นั้นน่ะ จิตมันหดลง หลวงพ่อท่านเรียกว่าอาการของจิตมันหด ให้รู้อยู่กับปัจจุบันขณะ มันจะสงบหรือไม่สงบก็ให้รู้อยู่ขณะนั้นที่มันกำลังเกิดเป็นอยู่ทุกสภาวะ ขณะที่บริกรรมพุทโธอยู่ก็ให้รู้ว่าขณะนี้กำลังบริกรรมพุทโธอยู่นะ จิตหนีไปฟุ้งซ่านหนีไปคิด มีอารมณ์เข้ามาเสวยก็ให้รู้ว่าขณะนี้จิตเราสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ ให้รู้อยู่ทุกระยะอย่างนั้น อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้นานที่สุด รู้สึกตัวให้ได้นานที่สุด พระพุทธเจ้าพระองค์ให้พวกเรายืนอยู่บนพื้นฐานสิ่งนี้ จะทำสมาธิด้วยวิธีการใด ปฏิบัติอยู่ด้วยสมาธิ วิธีการเทคนิคของครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตาม มีความรู้สึกตัวเป็นหัวใจหลักสำคัญเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวเลย มันก็จะฟุ้ง มันก็จะหนี แต่การจะให้รู้สึกตัวอย่างนั้นได้ สมาธิต้องพร้อม พลังจิตคือกำลังของใจต้องเพียงพอ ฉะนั้นเมื่อขณะที่เรากำลังทำการบริกรรมอยู่ ให้เรารู้สึกอยู่ในขณะที่เราบริกรรม อย่าเผลอบริกรรมนะ นี่วิธีการง่ายๆคือ อย่าเผลอไปบริกรรม แต่ให้รู้สึกทุกการบริกรรม อย่าเผลอเอาจิตไปวางไว้ที่ฐานวางจิตนะ ถ้าขึ้นชื่อว่าเผลอ ถึงแม้จะเผลออิติปิโสก็ไม่ดี เผลอพุทโธก็ไม่ดี เผลอกำหนดยุบหนอพองหนอก็ไม่ดี แต่ให้เอาจิตรู้อยู่ขณะนั้นในทุกๆขณะที่มันเกิดขึ้น แม้เราจะพุทโธก็ให้รู้สึกที่พุทโธ แม้เราจะดูลมหายใจก็ให้รู้สึกที่ลมหายใจ แม้เราจะเอาจิตไปดูการเคลื่อนไหวของกายของเวทนาของจิตของธรรมก็ให้รู้สึกอยู่อย่างนั้น นะ รู้สึก ถ้าเรารู้สึกอยู่ในปัจจุบันขณะนั้นจะไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกหัวใจเราได้เลย บางถ้าไม่ บางท่านบางคนถ้าไม่รู้สึก แม้เพียงเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะไม่รู้สึกมัน แต่ถ้าเรารู้สึกตัวเองอยู่ในทุกขณะจิต แสดงว่าเรามีสติอยู่ทุกขณะจิตนะ เราจะทำอะไร ทำสิ่งใดก็ตาม ใช้ชีวิตอยู่แบบใดก็ตาม ในขณะนั้นถ้ารู้สึกตัวก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรม อย่าเผลอพุทโธ อย่าเผลอวางจิต อย่าเผลอกำหนด แต่ให้รู้สึกในทุกๆอิริยาบถที่เรากระทำ เราหลับตาลงให้ได้ซ้อม อยู่กับพุทโธให้รู้สึกอยู่กับพุทโธ ลืมตาขึ้นให้ได้เป็นความจริงนะ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ เราจะไม่เผลอ พยายามอย่าเผลอ พยายามที่จะใช้สติอยู่กับการกำหนดอยู่ในปัจจุบันขณะ ในทุกกระบวนการ ในกิจที่ทำ ในคำที่พูด ในสูตรที่คิดได้ อย่างนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรม สังเกตตัวเองขณะที่สวดอิติปิโสนี่เราเผลอกี่ครั้ง ดูแค่อิติปิโสไม่กี่รอบเนี่ยเราเผลอกี่ครั้ง ก็จะเป็นมาตรวัดว่าสติเราตั้งมั่นรู้สึกได้มากเพียงใดครับ อิติปิโสด้วยความจงใจเนาะ อย่าอิติปิ อย่าอิติปิโสด้วยความเผลอเท่านั้นเองครับ ลำดับถัดไปจะได้ขอเมตตาหลวงปู่ได้นำพาคณะ ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทั้งญาติทั้งโยมได้สวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับครับ ขอนิมนต์ครับ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิ โก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกร นิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ สัพเพ สัตตาสัทธาโหตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังบาลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้าทั้งปวง จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม นำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาลิวาหาปุราปาริปุเรนติสังกรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัมเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนะระโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัมปะโรโคเวนัสตุมาเตมภาวะตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมปิติโยวิวัจจันโตสัมปะโรโคเวนัสตุมาเตมภาวะตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมปิติโยวิวัจจันโตสัมปะโรโคเวนัสตุมาเตมภาวะตวันตารายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโน
สุขังภาลังโสอัตตรัตโทสุกิโตวิรุณโหบุตตสาสเน อาโรโคสุกิโตโหหิสหสัพเบหิยาติภิสาอัตตรัตถาสุขิตาวิรุณหาบุตตสาสเน อาโรคาสุขิตาโหหิสหสัพหิยาติภิเตอัตตรัตถาสุขิตาเวรุณหาบุตตสาสเนอาโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเบ ติภิอายุโดพระโดดีโร วันนาโดปฏิบานาโด สุกัสสันดาตเมธาวิสุขังโสอาจิกาจติอายุงดัตตวาบาลังวันนาสุขันจปฏิบานาโดดีขโยยาสวาโหติยะทายะทุปปัจจติภวตุสัพพมังครังรักันตุสัพพเดวตา สัมภพุทธานุบาเวสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัมปมังครังรักันตุสัมปเดวตาสัมปสัง นุบาเวนาสดาโสทิภวันตุเตบาวะตุสัมปมังครังรักันตุสัมปเดวตาสัมปสังฆานุบาเวนะสดาโสทิ
ภวันตุเต
ปฏิสังขโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ
เนวทวายนามาทายนามัจจนายนาวิภูสนาย
ยาวาเทวายิมัสสกายสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุคหายา เอเตปุรานันจะเวทานังปริหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปเดสามิ ยาตาราจเมภาวิสติอานาวัจจตาจะภาสุวิหารโรจ ติ สาธุ สาธุ สา
ธุ อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุนชทะภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอญ
สาธุ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับ